ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะทราบพิกัดที่ผมมาวันนี้นะฮะผมก็จะเขียนอธิบายไว้โดยละเอียดนะฮะใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวอธิบายไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่ามันจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายมันก็ง่ายนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ถนนคันนานะฮะถนนกั้นระหว่างคันนานะครับผม
ด่วนๆเลยฮะรีบมากันด่วนๆเลยฮะมันเป็นแอ่งชั่วคราวเนาะเพราะว่ามันมีน้ำท่วมนามาแล้วก็ เรา เห็นเด็กๆนะฮะเห็นเด็กๆมาช้อนกันเอ้ามันมีตัวนี่หว่าผมก็เลยมาช้อนบ้างฮะ วันนี้ก็ช้อนเป็นวันที่4แล้วช้อนมา3วันแล้วนะฮะ แล้วก็ข้อมูลข้อที่2ก็อยากจะบอกนะว่า ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย วันนี้ผมมาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ผมได้พ่อพันธุ์เป็นตัวเดียวเองช้อนมา3วันแล้ว วันนี้ก็มาหาแม่พันธุ์ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน จะน้อยฮะ หาตัวยากเพราะว่าเด็กๆมาช้อนกันไปเยอะแล้วนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆรีบๆมาช้อนเพราะว่าพอหมดหน้าหนาวนี่ผมว่าน่าจะแห้งแล้ว ก็น่าจะแห้งแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปหาแหล่งใหม่กันต่อแล้วก็อย่างที่3ที่ผมอยากจะบอกก็คือ เป็นที่มีเจ้าของนะฮะ <laughs> เป็นที่มีเจ้าของฮะแต่เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ เราก็ไม่ได้มาทำอะไรเสียหายเนาะ แล้วก็เจ้าของเขาก็คงยินดีแหละเราก็เดาเอาเนาะเพราะไม่มีป้ายห้ามนะครับผม ก็ด่วนๆเลยครับสำหรับคนที่อยากจะได้ปลากัดเอาไป เพาะเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ไว้เนาะเป็นปลากัดภาคกลางนะครับผม นี่อยู่มุมนี้ นี่ฮะตัวแรกนะฮะ2ตัก ผมใช้วิธีไถนาเอานะฮะ ตัวไม่ใหญ่นะจริงๆแล้วดูในกล้องเหมือนตัวเขาใหญ่แต่จริงๆตัวเขาไม่ใหญ่นะเนี่ยฮะ เป็นลูกขุนนะเอาไปขุนเอานะฮะ ก็เสียดายฮะอยากอนุรักษ์ไว้นะครับผม นี่ฮะมาอีกหนึ่งตัวครับนะตัวนี้ตัวผู้นะแต่ว่าน้ำมันตื้นผมก็ไม่รู้ว่าน้ำมันตื้นนะผมย่ำไปแล้ว ไม่รู้จะตายหรือเปล่าโดนย่ำนะฮะ น้ำมันตื้นนะ ปกติวิธีนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันจะทำให้เราสูญเสียปลาเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้หางโพไหม นี่ฮะได้ตัวผู้สีสวยมาหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ก็จริงๆไซส์ฟอร์มนะ ฟอร์มได้เลย นะฮะ นี่เลย ถือว่ามีประกายเยอะอยู่นะแสงเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ฮะเอ้ยอย่าหนี นี่เดี๋ยวเอามุมนี้ นี่ฮะถือว่ามีประกายมีเกล็ดนะ นะฮะตัวนี้ฟอร์มได้นะฮะ ไซส์ฟอร์มฮะก็เกือบตัวเต็มวัยนะฮะ ครับอีกเทคนิคหนึ่งของผมก็คือตักที่เดิมฮะ กลับมาตักที่เดิมแต่ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ได้ตัวบ่อยๆนะฮะแต่เข้ายังเข้าเหมือนเดิมฮะยังมีปลากัดเข้าเหมือนกันแต่ก็ ต้องดูเอาครับว่ามัน ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะสวยหรือไม่สวยฮะต้องวัดดวงเอาครับ เดี๋ยวเรามาลองตักที่เก่าดูครับนี่ตรงนี้ผมตักไปแล้วนะ ดูฮะ ตรงนี้เป็นที่ที่ผมตักไปแล้วนะอันนี้ตักมือเดียว <laughs> ไม่ได้เอาอุปกรณ์ถ่ายทำมานะ ลืม นี่ฮะ เฮ้ยได้ตัวเมียใหญ่กว่าเดิมด้วย นี่ฮะ ตัวเมียหรือตัวผู้วะนะ ก็ยังมีตัวเข้าอยู่นะฮะ สีไม่สวยอะ่ะเฮ้ยตะเกียบจุดเว้ยตัวผู้เว้ยเอาครับเอา นะ ครับสำเร็จครับนะผมได้แม่พันธุ์แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีไข่นะก็ต้องไปจ้องไว้อีกสักประมาณ รอให้เขาโตอีกหน่อยด้วยฮะแต่ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวโตอยู่ นะเป็นแม่พันธุ์ได้นะไซส์นี้นะ หรือว่าตัวเมียวะ <laughs> หรือว่าตัวผู้วะ นะฮะนะช่วยดูตัวผู้หรือตัวเมียนะ แต่ผมจะแยกไว้นะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวก็ต้องแยกขวดไว้อยากรู้ว่าเขาตัวผู้หรือตัวเมียนะตัวนี้ นะเดี๋ยวรอจ้องสักเดือนหนึ่งแล้วก็ ให้มีไข่นะ เดี๋ยวมาสรุปกันครับ นี่ครับผลประกอบการวันนี้นะก็ได้หางโพมา 1-2 ตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวเล็กๆที่ยังมองไม่ออกอีกนะฮะก็เดี๋ยวสรุปให้นานาได้ฟังกันนะฮะกับ แอ่งนี้บ่อนี้นะก็ หางโพน้อยมากฮะหางพัดเยอะนะฮะ สองก็คือเข้าซอย24มาอยู่ขวามือเข้าซอย24มาประมาณ800 เมตรไม่ถึงดีฮะ ประมาณ600 500 เมตรเนาะนะฮะอยู่ขวามือนะครับผม แล้วก็ได้แม่พันธุ์ฮะสมใจอยากวันนี้นะฮะก็ถือว่า happy นะครับยัง เหลืออีกเยอะฮะแต่ว่าผมเหนื่อย <laughs> หมดแรงแล้วนะครับผม ก็รอบที่4แล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ